ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับผมขอแนะนำการเติมเกมรูปแบบใหม่นะครับไม่ต้องให้ ไอ ดี เกม จะได้ไม่ต้องกลัวโดนแฮ็กนะครับเข้าไปสู่หน้า Setting นะครับเลื่อนลงไปข้างล่างจนสุดนะครับแล้วกดคัดลอกนะครับเราจะได้ Open ไอ ดี หรือ ไอ ดี ที่ใช้เติมเกมขึ้นมานะครับจากนั้นเนี่ยก็ทักเพจ ยี่สิบสี่ by M นะครับพิมพ์คำว่า rov นะครับจากนั้นก็วาง Open ไอ ดี แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยนะครับปลอดภัยและคุ้มมากๆเลยนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมได้ทำการซื้อคูปองไปหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับได้มาถึงหนึ่งร้อยแปดสิบหกคูปองเลยนะฮะคุ้มมากๆเลยครับส่วนใครที่กำลังมองหาร้านซื้อขาย ไอ ดี เกม rov ราคาถูกนะครับแนะนำเพจนี้เลยนะครับแอดมินต้น ที พี เจ็ด มี ไอ ดี ใหม่ทุกวันราคาเริ่มต้นแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับดูลิงก์เพจได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ
Welcome to Arena of Valor.
สวัสดีครับผมคนป่านะครับวันนี้เราอยู่กันในคลิปของ thane ที่เป็นเกมที่ดีที่สุดเกมหนึ่งในชีวิตของการเล่น thane ของผมเลยนะครับซึ่ง thane เนี่ยเป็นฮีโร่ที่ผมใช้ไต่ rank Glorious ด้วยการกดโซโล่มาแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเกมนี้เนี่ยที่คนในทีมด่ากันยับเลยนะครับจะเล่นกันยังไงเริ่มเลยครับ
I'm on my way.
ในส่วนของรูเนี่ยก็จะขึ้นตามหน้าจอนี้เลยนะครับก็จะมีการติด rate ไว้หนึ่งอันนะครับ ในช่วงต้นเกมก็พยายามที่จะถ่ายคลิปออกมานะครับเพื่อให้ mage ของเราเนี่ยเคลียร์ creep ไวขึ้นนะครับ เจอเอนดอร์ตรงนี้ครับเราเคลียร์ก่อนก็ลุยก่อนเลยนะครับโอ้เอนดอร์เลือดเหลือน้อยฟันเข้าไปทีครับ จิ้มผ่านนิดหน่อยครับ โอ้โห โดนลุมครับตรงนี้ เอนดอร์ทิ้งผีเสื้อไปครับโอ้ตรงนี้ครับเอนดอร์ไม่เก่าครับแต่ยังถ่ายได้ต่อครับ ขายนิดนึงครับอีกสองวิครับมี skill สองครับกด skill สองไปครับฟันวันนี้ครับก็เรียบร้อยครับ โอเคครับตรงนี้คุ้มเลยครับได้ทางเอนดอร์ไปครับแล้วก็ตอนนี้ทางแพนด้าเข้า buff แดงแล้วนะครับ ซึ่งการเล่น roam ที่ดีเนี่ยเราจะต้องสามารถสร้างสรรค์เกมให้เกิดเกมนำให้ได้นะครับซึ่งอย่างที่เราเห็นในเกมนี้นะครับเราก็จะพยายามที่เน้นที่การป่วนป่าเป็นหลักเลยนะครับทำให้ป่าของทีมเขาเล่นยากขึ้นนะครับแล้วก็ตอนนี้แพนด้าครับโอ้โห ไปโดนขโมย buff แดงครับ แล้วยีน่าครับไล่ตามนะครับอย่างนี้รอดยากครับยีน่ามี buff แดงด้วยครับโหไม่รอดครับอย่างนี้ พยายามช่วยป่าตี creep ด้วยนะครับเราจะได้มีเงินไวขึ้นนะครับ พอจบรอบป่านี้ก็ไปถักทางเลน carry เลยนะครับ เล่นการเงินขึ้นมาหน่อยนะครับ โอ้และลาวิวมาลึกเหลือเกินครับไถเข้าไปครับโดดทุบมานี้ครับก็เรียบร้อยครับโอ้โห ช็อตนี้ลาวิวพลาดเต็มๆเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นจบรอบป่าพอดีนะครับ เดี๋ยวดักกันนิดนึงนะครับ ผมมานี่ครับเราจับล่าไปครับโอ้แต่ว่าติดเสานิดนึงครับ โอ้ยีหน้าข้างครับ อืมบอกวันนิดนึงครับ โหมาเยอะเหลือเกินครับตรงนี้ มาตั้งหลังก่อนครับ ก็เจ็บกันไม่มากเท่าไหร่นะครับยังเล่นได้ต่อนะ แต่ว่าเสียทางมังกรทางเอนดอร์ไปครับ แพนด้าไปเอาด้าครับตัดสินใจได้ดีครับ เอ้ยเดี๋ยวตอนนี้ยีน่าขึ้นไปแล้วนะ โอ้ตรงนี้ลำบากแล้วครับ
Is under attack. Slayer has been
โอ้ช็อตนี้ผมให้ห้าสิบห้าสิบนะว่านาคอสขึ้นไปเติมช้าหรือเปล่า แต่กลับกลายว่าตอนนี้ที่แน่ๆคือเราเสียไปแล้วนะครับคือเสียสอง buff นะครับแล้วก็เสีย double kill ให้ทางยีน่าด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้ทางแพนด้าขโมยเลยครับ แล้วก็ในช็อตตรงนี้เนี่ยเราพยายามที่จะดักทางลาวิวนะครับแต่ว่าพอลาวิวยังไม่ใช่ skill สองเนี่ยอันนี้เราก็เล่นต่อไม่ได้นะครับ แล้วลัมเบอร์เลือดเหลือน้อยครับ แกเดินเช็คให้อยู่นะครับแล้วก็อิลูเมียครับอยู่ในตำแหน่งที่ดีครับ set skill มานี่ครับ ulti เข้าไปครับแล้วจิ้มมาทีครับแล้วก็เรียบร้อยครับนี่ถอยเลยครับ แหมเทมาอยู่ตรงนี้นะครับตรงที่ว่ามันมี damage ปิดนะครับมันทำให้เราสามารถพลิกเกมกับมันได้ง่ายขึ้นนะ
Our middle lane tower is under attack.
แพนด้าโวยไม่เลิกครับตอนนี้น่าจะหัวร้อนจริงครับเพราะว่าเขาไปพลาดตรง buff แดงทีนึงแล้วนะครับแล้วก็มาพลาดตรง dark อีกนะครับ แล้วก็ยีน่าตอนนี้รวยมากครับแล้วก็โดนซ้อมเลนด้วยครับ แต่ถ้าเขาไป stomp lane ตรงทางเลนแพนด้านี่ก็ดีนะเพราะว่าแพนด้ามันหนีได้นะครับก็กลายว่าเปิด space ให้ทาง ไวโอฟาร์มนะครับ โอเคตอนนี้ทางเอนดอร์เล่นต่อไม่ได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ยีน่ากับคิกซี่ครับโอ้โหไปก่อกวนแพนด้าหนักๆเลยนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปเติมเลยนะครับแล้วเราก็มี flicker พร้อมกับ passive ด้วยนะครับ นาคอยไม่เล่นครับ โอ้ลัมเบอร์ทุบครับ หลังๆเจอลัมเบอร์บ่อยนะครับเขาเป็นตัว roam ตัวหนึ่งที่สามารถเดินโซนเดินเปิดพื้นที่ได้ค่อนข้างดีนะครับ <laughs> แพนด้าใจเย็นครับใจเย็นครับ ตอนนี้ความหวังก็ยังอยู่ที่ไวโอนะครับเพราะไวโอได้ฟาร์มฟรีมากเลยนะครับ ก็มีแค่เอนดอร์ไปก่อกวนนิดหน่อยครับแต่ว่าไวโอก็เอาตัวรอดได้ครับตราบใดที่คิกซี่ไม่เข้ามากวนนะครับเพราะว่าตัวที่จะทำให้เกมมันเล่นยากขึ้นคือคิกซี่เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ทางเลนบนครับนาคอสไป shutdown ทางฝั่งยีน่าเลยครับยอดเยี่ยมมากครับแล้วก็คิกซี่ครับโอ้โหเข้าไปเอาคาป้อมเลยครับไม่ธรรมดาครับ โอ้โห เลน offlane ใน rank ที่อ่าค่อนข้างสูงนะครับเอาจริงในตอนเนี้ย อ่ามันเป็นช่วงของเดือนแรกของ season ใช่ไหมครับมันก็ยังอยู่ในช่วง rank ตึงๆอยู่นะครับแม้ว่าในตอนนี้เนี่ย rank อยู่ที่มาสิบกว่าดาวเท่านั้นเองแต่ว่าส่วนใหญ่คนที่ยังอยู่ใน rank นี้เนี่ยก็ประมาณต่ำๆก็เจ็ดสิบดาวของ season ที่แล้วนะครับ ตรงนี้ผมเดินหลุดพุ่มไปนิดนึงครับกลายว่าเขาเห็นตัวครับต้องถอยมาก่อน หลุดล้างนะครับ โอเค คืออิลูเมียเขาเดินหน้าไม่ได้ครับเพราะว่าคิกซี่เกิดไง เดินมั่วมาปุ๊บเจอคิกซี่ล่อชุดเดียวหายเลยนะครับ ตอนนี้ถอยก่อนก็ได้ครับยอมยอมปรับก่อนครับ เกมมันเสียเปรียบก็รอจังหวะนิดนึงตัวผมยังทำจังหวะใส่ลาวิลได้ไม่ดีเท่าไหร่ โอ้ยีน่าครับฮึกเหิมเหลือเกิน ให้ผม warp อย่างปกติสุขเถอะเอาจริง โอ้ยีน่าจะเล่นต่อครับเนี่ย passive ไม่มีนะครับ แล้วก็ไวโอครับเริ่มหมดแพนด้าแล้วนะครับแต่ว่าตะกี้แพนด้าเพิ่งฆ่าเรนดอร์ได้นะครับก็ถือว่าแก้ตัวไปนะครับ ตอนนี้หกนาทีนะครับเงินตามอยู่ สองพันเจ็ดร้อย นะครับโดยประมาณนะครับ แล้วก็ตอนนี้ creep ล่างจะเข้านะครับแต่ว่าเรามาอยู่ตรงกลางแทนนะครับเพราะว่าตรงกลางเนี่ยมีโอกาสเกิด fight ที่สุดครับเพราะว่าทางอิลูเมียเนี่ยเลือดเหลือน้อยนะครับ แล้วก็ปล่อยทางเลนล่างให้ทางไวโอเคลียร์ไปนะครับ ไอเทมชิ้นแรกของเกมนี้เราจะขึ้นเป็น Frost Cape ขึ้นมานะครับเพื่อทำจังหวะโดยเฉพาะเลยนะครับแล้วเจอคิกซี่นี้ครับจับไทยเข้าป้อมครับจิ้มเข้าไปครับตามด้วยติดครับก็เรียบร้อยครับ เอาละครับสกอร์เริ่มมาแล้วครับตรงนี้ทีมน่าจะเริ่มอุ่นใจขึ้นนะครับ คือ thane กับ Frost Cape ผมมองว่าเป็นไอเทมที่ดีที่สุดของ thane เลยนะครับ ยิ่งเกมเสียเปรียบเท่าไหร่นะครับยิ่งควรออก Frost Cape นะเพราะมันทำจังหวะให้ทีมได้ดีมากๆเลยนะครับรวมถึงการทำให้ thane เนี่ยสามารถเป็นตัวลมตัวหนึ่งครับที่สามารถไล่ solo queue mage หรือ carry จนตายได้เลยนะครับขอแค่มี Frost Cape ชิ้นเดียวนะครับ แต่ว่าแล้วแต่เกมไปนะครับซึ่งบางเกมอาจจะต้องการความสามารถในการแทงมากกว่านะครับแล้วก็ไปใช้พวกไกอาขึ้นก่อนก็ได้นะครับหรือจะขึ้นช็อปก็ได้แต่ว่าในเกมที่ยิ่งเป็นเกมตามนะครับเรายิ่งต้องการ Frost Cape นะครับ และก็ตอนนี้ป่าของเราตายนะครับเราก็มาคอยโซน buff ให้นิดนึงครับคอยแค่มาดูดูก่อนก็ได้ครับเราดูจังหวะครับ เพื่อจะตัดสินใจเข้าทำ damage ได้ง่ายขึ้นนะครับซึ่งในตอนนี้เรา ping นะครับให้แพนด้าเข้ามาโจมตีแล้วนะครับ ตอนนี้มีลัมเบอร์คนเดียวอยู่ในพุ่มนะครับแล้วก็ค่อยๆคัดตัว damage เอาไว้ให้นะครับ โอ้มีคนตี dark ด้วยครับแล้วลัมเบอร์มาตรงนี้ครับมาตีเข้าไปครับก็เรียบร้อยครับ แล้วคิกซี่เติมเข้ามาครับโอ้มีโดดข้ามหัวเลยครับตรงนี้จับไข่เข้าป้อมเลยครับ โอ้โหเรียบร้อยครับคิกซี่ครับโดนไถไปสองเลยครับ ไล่ต่อที่ทางเอนดอร์ครับขาดนิดนึงครับเอนดอร์โดนป้อมยิงครับแล้วก็เรียบร้อยครับ double kill ของทางอิลูเมียครับ เอาละครับเกมเริ่มพลิกแล้วครับตรงนี้ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับเหมือนจะพลิกนะครับแต่ว่าการเงินก็ยังตามอยู่ สามพัน อยู่ดีครับ ตามเยอะมากเลยครับตอนนี้ ทำไมยิ่งไล่ยิ่งห่างก็ไม่รู้นะ เดี๋ยว warp เลยครับ
Dragon and Slayer have evolved. Ballistas have spawned.
ตำแหน่งที่ warp เนี่ยเพราะว่าทางเลนบนเราไม่มี creep ให้เอานะครับตรงกลางไม่มีล่างไม่มีนะครับก็ warp เรื่อยๆเลยนะครับซึ่งบางครั้งอ่ะในการตัดสินใจเรื่องของการ warp อ่ะอันนี้ต้องดู map ดีๆนะครับเราว่าเราพอจะมี creep ไปหาเงินได้ไหมถ้าหากไม่มี creep หาตังเนี่ยเราก็สามารถกลับบ้านได้เลยนะครับ ไปเรื่อยๆอะไรให้พร้อมแล้วก็กลับมา หาเงินหาอะไรใหม่นะครับ โอ้โหแรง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 อืมโอ้ตรงนี้ เอ๊เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมว่าผมต้องเปลี่ยนนิดนึงเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมโดนลัมเบอร์ ulti มานะครับเดี๋ยวผมจะใช้วิธีใหม่เพราะว่าถ้าผมโดนลัมเบอร์ยุกอยู่แบบนี้เนี่ย อ่าผมจะเสียเลือดเยอะเกินไปนะครับ เราอาจจะต้องใช้ trick ในการแก้นิดนึงครับแล้วก็ในตอนนี้เราได้ฟอสเก็บขึ้นมาแล้วนะครับ และก็ item ชิ้นต่อไปคือเกอาร์นะครับ ใน fight ตะกี้นะครับที่โดนลัมเบอร์ยกเนี่ยเล่นเอา passive ผมเด้งเลยนะครับเรียกได้ว่าถ้าเทไม่มี passive เนี่ยก็พยายามอย่าไปหาเรื่องแท้นะครับเพราะมันจะตัวบางลงเยอะเลยนะครับ โหยีน่าห้าวเหลือเกินครับก็เรียบร้อยครับ โอเคครับตอนนี้จบ fight ได้โดยไม่เสียล้างครับ ล้างในเกมนี้สำคัญนะครับเพราะว่าตัวเราเป็นตัวขาตายนะครับแล้วก็ลัมเบอร์เขาเล่นได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ แม้ว่าจะเดินมาลึกไปหน่อยครับจนกลายว่าโดนทั้งไถทั้งปิดสกอร์ไปได้นะครับ เดี๋ยวไปต่อทาง มังกรนะครับพยายามดู object ครับแต่ว่าไม่ทันครับ ลัมเบอร์เลือดน้อยนะครับตอนนี้ผมจ้องจะเล่นเขาอยู่นะครับ เดินพลาดมาผม flicker ulti ยัด <laughs> แล้วลัมเบอร์อยู่ตรงนี้ครับอ้าวโดนมาเฉยเลยครับตรงนี้ ไถเข้าไปครับตามวิจีทีครับตามด้วย ulti ครับโอ้ไม่ตาย โอ้ไม่ตายเฉยโอ้โห เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย โอ้โหฟาดไปตะกี้พันสี่เลยนะเลือดนิดเดียว เลือดนิดเดียวของลัมเบอร์เนี่ยพันสี่เลยเหรอโอ้โหแต่นาคอสช็อตนี้เข้าสวยครับเรียบร้อยครับ ดานาคอสเล่นต่อครับแต่งัดพลาดครับเรียบร้อยครับนาคอสล่วงเลยครับ แล้วพันด้าครับเจอเอนดอร์ครับโดนเอนดอร์ไล่มาแล้วครับยีน่าไล่ต่อครับโอ้โหช็อตนี้ครับแหมเกือบได้สวนครับ ในเกมรับอิลูเมียในเกมนี้ทำได้ดีมากๆเลยนะครับเบรกเกมได้หลายจังหวะมากนะ แล้วก็การตัดสินใจขึ้นสติ๊กในชิ้นแรกนี่ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับเพราะว่าในเกมนี้เนี่ยสิ่งสำคัญของอิลูเมียจริงๆอ่ะก็คือการทำ damage เลยนะครับเพราะว่าเกมมันเสียเปรียบไงยิ่งเกมเสียเปรียบเท่าไหร่นะครับยิ่งต้องการ damage มากเท่านั้นนะครับเพื่อใช้ในการพลิกเกมนะไม่ใช่ว่ายิ่งเกมเสียเปรียบยิ่งต้องอึดขึ้นอันนี้ไม่ใช่ครับยิ่งต้องการ damage นะครับ แล้วก็แพนด้าโดนอีกแล้วครับตรงนี้ ในเกมนี้เนี่ยผมว่าทีมก็เล่นได้ไม่เร็วนะแต่ว่าขาดความเอ่อความแน่นอนมากกว่านะครับใช้คำว่าขาดความแน่นอนแล้วกันนะครับ คือเดี๋ยวดีบ้างเดี๋ยวแย่บ้างเลยวันนี้นะครับ ตอนนี้เรามี flicker นะครับเดี๋ยวหาจังหวะในการไถเข้าป้อมนะครับ แล้วลัมเบอร์ครับอ้าว flicker ทุบมาอย่างนี้ครับจับไถเข้าไปครับ ulti เคลียร์ creep ไปหนึ่งครับโอเคครับยังผ่านไปได้ครับใน wave นี้ครับ ประคองป้อมกันสุดชีวิตเลยครับแล้วก็ตอนนี้ทางยีน่าครับไปต่อทางเลนล่างครับนาคอยเข้าไปแล้วครับแล้วก็ส่วนตรงกลางมีแค่เราคนเดียวครับ รอ creep ไปหนึ่งครับตอนนี้เรียกเพื่อนให้มาเติมตรงกลางนะครับเพราะว่าตอนนี้ตรงกลางสำคัญนะครับเขาแพ็คมาสามแล้วนะครับต้องการตัวเคคีครับ อีกสามเวครับ จับไถเข้ามาตรงนี้ครับ ulti เข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับ เออมันต้องอย่างนี้ครับกดล้างออกมานิดนึงครับ เคลียร์ creep ก่อนเคลียร์ creep ก่อนครับ โอเคครับประคองเกมสุดๆเลยครับ ตอนนี้ทุกคนตั้งใจเล่นกันมากนะครับ <laughs> จากตอนแรกด่ากันครับตอนนี้แบบ แบบอารมณ์แบบว่าเริ่มมีความหวังนะครับก็ประคองเกมกันไปนะครับ นะบรรยากาศอย่างนี้ครับกำลังดีเลยครับ แล้วก็ในเกมนี้ผมกดโซโล่มานะครับเพราะงั้นเนี่ยมันก็เลยจะวุ่นวายหน่อยๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของลาวิลครับเขาได้ดูดเลือดใหญ่มาแล้วนะครับ อันตรายเลย โอ้และลัมเบอร์ครับ มีกระโดดหลบด้วยครับ แกเล่นแบบว่า aggressive มากเลยนะครับ โอ้ยแล้วลาวิลครับมันตีมาครับ จับถ่ายเขาป้อมกันอีกรอบครับ มันเข้าไปครับโอ้โหโดนตบสวนมาครับ แล้วลัมเบอร์ตีมาครับตีสวนเข้าไปครับตามด้วย skill สองครับแล้วถ่ายกลับเข้าป้อมครับแล้วก็เรียบร้อยครับ โอ้โหนี่ผมนึกถึงสมัยตอนที่ผมไต่ rank กอเลยเนี่ย คือในตอนนั้นน่ะลัมเบอร์กับเทนเป็นอะไรที่สูสีกันมากเลยนะครับเรียกได้ว่าถ้าผมหยิบเทนปุ๊บ เอออีกฝั่งหนึ่งเขาก็หยิบลัมเบอร์นะครับประมาณนี้เลยนะครับก็กลายว่าเราได้เจอกับลัมเบอร์ค่อนข้างบ่อยนะครับก็รู้วิธีการสู้นะครับซึ่งเวลาสู้กับลัมเบอร์ก็สู้มันนี่แหละ ตอนนี้การเงินก็ต่างกัน สี่พัน นะครับเงินเราตามนะครับ สี่พัน นะครับแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าคิกซี่ตอนนี้กลับกลายเป็นจนมากเลยนะครับเพราะว่าเขาเดินเกมหนักเกินไปครับ damage เวทของเขาเนี่ยน่าจะตกลงนะครับแล้วก็ยีน่าอยู่ตรง buff ฟ้าครับ เราเดินผ่านมาก่อนครับทำไมไม่สนใจนะครับเพราะว่าเพื่อนเราเติมไม่ทันนะครับก็เลยกลายเป็นมาดักแทนนะครับ โอ้แล้วเขาไปโถมทางไวโอครับ โอ้ไวโอล่วงนะครับตรงนี้ครับแต่ว่ากลายว่าเราได้ช็อตปิดครับ ulti เข้าไปครับ โอ้ยีน่ามีล็อก shield ครับโอ้โหแล้วก็ถ่ายมาอีกรอบครับแล้วก็เรียบร้อยครับ คือเทนอ่ะถ้าหากมันเป็นตัวที่ยืนกัน carry เนี่ยมันก็ถือว่ากันยากนะเพราะว่า skill มันอ่านง่ายนะครับแต่ว่าถ้าหากมันก็ตามที่เทนเน้นที่การเล่นดักทางนะครับมันจะเป็นตัวตัวหนึ่งครับที่น่ากลัวมากเลยนะครับ นี่ผมไล่คิกซี่เลยนะครับแล้วดูความสามารถของฟอยเทปครับและทางลัมเบอร์ครับพยายามที่จะเข้ามาช่วยคิกซี่ครับ แต่ว่า ulti ของทางลัมเบอร์เขาก็หยุดเราไม่อยู่ครับ โอ้เจอลัมเบอร์ตรงนี้ครับ สู้ตายเข้ามาเลยครับ <laughs> เดี๋ยวเดินลงมานิดนึงครับเอนดอร์มาครับ อืมกดล้างออกมาครับ โว้ยกสวยครับตรงนี้ แม่อยากจะงับใส่เหลือเกินครับโอ้ทางอิลูเมียครับโรสตันครับ ยืนบังให้นิดนึงครับ ตอนนี้ passive เราก็หมดแล้วนะครับแล้วก็จะไม่ซ่าตอนนี้นะครับก็พยายามเก็บเนื้อเก็บตัวนิดนึงนะครับแล้วก็ทางคิกซี่เขาบอกว่าคิดว่าเป็นใครกันเนี่ยไล่ขนาดนี้นะครับ คิกซี่นี่โดนคาป้อมเลยนะครับแพนด้านี่คงแบบว่าใส่ใจเล็กๆนะครับ ลัมเบอร์นี่ก็เหมือนเดิมครับ แบบว่า ulti มาแบบนี้ครับก็จับ ulti ส่วนแล้วก็ถ่ายเข้าป้อมครับแล้วก็เรียบร้อยครับ และลาวิลนี่เหมือนยืนยั่วๆนะครับไปโอได้ต่อนิดนึงครับแล้วลาวิลหมดโล่แล้วครับถ่ายเข้าไปครับ stun มาตรงนี้ครับแล้วก็เรียบร้อยครับ เอาละครับเริ่มแล้วครับเฮ้ยคิกซี่นี่บอกว่าทีมเราโง่ด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวรู้เรื่องครับแต่ว่ายีน่าช็อตนี้เข้าค่อนข้างดีนะครับ ถ่ายกันเข้าไปอีกรอบนะครับ stun มาตรงนี้ครับ ตามด้วย ulti ครับโอ้ไม่ถึงครับ แพนด้าจะใส่สุดครับตัวนี้ โอเคครับ save แพนด้าออกมาได้ครับ ถ้าหากอยากเล่น roam แล้วชนะบ่อยๆนะครับเราจะต้องเป็น roam ที่ทำจังหวะในการเล่นให้ได้นะครับเหมือนเช่นการ stun เปิดอะไรก็ตามนะครับที่ผมว่ามานะครับไม่ใช่เป็น roam ที่กัน carry ดีนะครับเราจะต้องเป็น roam ที่สร้างจังหวะในการเล่นให้ได้นะครับแล้วมันจะทำให้อัตราชนะของเราเนี่ยสูงขึ้นนะครับ คือถ้าหากเราทำจังหวะในการเล่นได้นะครับพวก carry พวก mage เขาก็จะฟรีครับเขาก็แทบไม่โดน damage เลยมันก็เหมือนกับว่าเป็นการ ป้องกันการกันไปในตัวนะครับยิ่งเราเปิดดีเท่าไหร่เนี่ยเกมยิ่งได้ง่ายขึ้นเท่านั้นนะครับแล้วเจอคิกซี่กับลัมเบอร์ตรงนี้ครับและพยายามไปถ่ายครับโหดแต่ว่าลัมเบอร์ตบไวเหลือเกินครับ จีน่าก็ไม่ค่อยอยากยุ่งเราเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตอนนี้ทีมเขามังเอาดัฟเซียครับ โหแพ็กกันดีเหลือเกินครับแต่ว่าทีมเราก็มาช้ากันเหลือเกินครับ เช็คนิดนึงครับเลือด Dark ยังเหลือเยอะอยู่ครับโชคดีไปครับ ทีมเขาเริ่มมาแล้วนะครับตรงนี้รอทางเพื่อนทำเลนอยู่นะครับและเอนดอร์ครับกลับไปย่านจังหวะสำคัญครับ และคิกซี่นี่มาแบบโล่งโจ้งเลยนะครับโหแล้วมี flicker หนีครับ ulti หลบ stun นิดนึงครับแล้วไล่ตามมาต่อครับ stun มาตรงนี้ครับแล้วก็เรียบร้อยครับ solo kill ครับโห คิกซี่ต้องร้องแน่นอนครับแล้วตรงนี้หาจังหวะในการ warp นิดนึงครับ เลนถูกทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทีมเราตายหมดสองคนครับ กลายเป็น fight กันครับสี่ต่อสามครับตรงนี้แต่ว่าเลือดทีมเขา low ครับ ไถๆเข้าไปนะครับ โอ้และทางอิลูเมียครับไปปิด ทางยีน่าได้ครับ โอ้มาเยอะเหลือเกินครับตรงนี้น่าจะเบรกได้อยู่นะครับ เพื่อนเรายังไม่เติมครับตรงนี้ ulti เข้าไปครับแต่ว่าไม่ถึงครับ ตรงนี้ต้องถอยมาก่อนครับ โอ้แล้วแหลกนิดนึงครับตรงนี้ครับฟันเข้าไปครับขายนิดนึงครับไถก็มาตรงนี้ครับไวโอเข้าไปยิงต่อครับเรียบร้อยครับปิดทางเอ็นดอร์ไปได้ครับ ก็ถึงเสียได้ครับแต่ว่าเบรกเกมบุกของทางดาร์กในรอบนี้ได้ครับ ก็เดี๋ยวไว้ลองงัดกันในรอบต่อไปครับ
Victory draws near.
เคลียร์ dark เลยครับตรงนี้ ลัมเบอร์นี่ทุกทีเลยนะครับ <laughs> ก็หยุดเกมบุกในรอบนี้ไปได้ครับ ไบโอเอา buff แดงครับ เอา late game น่าให้ไบโอไปนะครับเพราะว่านาคอสไม่ค่อยได้ใช้ละ
I'm on my way.
ตรงนี้ทางพุ่มแอลอันตรายนะครับแล้วเจอคิกซี่ตรงนี้ครับโอ้โหโดนแหย่เข้ามาครับโอ้โหแรงเอาเรื่องครับตรงนี้ ลัมเบอร์ใช้ ulti ไปแล้วนะครับ น่าจะพอเล่นได้นะเอาแล้วเจอลัมเบอร์ตรงนี้ครับ ulti เข้าไปครับขาดนิดหนึ่งครับไบโอยิงต่อครับแล้วก็เรียบร้อยครับไปทางลัมเบอร์ไปได้ครับ แล้วก็ในเกมนี้เนี่ยเราใช้เป็นก่อเกิดนะครับ ทำไมถึงใช้ก่อเกิดนะครับเพราะว่าในเกมนี้เนี่ยเขามีลาวิลครับแล้วถ้าหากเกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้นมาเนี่ย ลาวิลสามารถใช้ skill สองใส่ผมได้ครับซึ่งทำให้ผมไม่สามารถที่จะ stun ได้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยการที่ผมมีก่อเกิดปุ๊บเนี่ย พอลาวิลกด skill สองแล้วเขายิงผมตายเนี่ยพอผมฟื้นมาปุ๊บผมสามารถสวนลาวิลได้ครับนี่คือสิ่งที่ผมคิดเอาไว้นะครับ
I fight for the greater good.
เพราะบางทีเราไม่รู้ไงว่าเกมมันจะทรงๆแบบนี้อยู่หรือเปล่านะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยทีมเราเริ่มได้เปลี่ยนหน่อยแล้วนะครับแล้วก็เจอกับลาวิลตรงนี้ครับเขาใช้กดโล่มาครับ stun ไม่ได้ครับ สู้กันต่อครับตรงนี้ครับกดล้างนิดนึงครับโอ้โหแล้วตรงนี้ครับล่วงลงไปครับแต่ว่าลาวิลหมด skill แล้วครับ อิลูเมีย ulti เข้าไปครับแล้วจิ้มมาตรงนี้ครับแล้วก็เรียบร้อยครับแต่มีก็เกิดครับ stun ไปอีกรอบนึงครับแล้วก็เรียบร้อยครับ ตอนนี้เป็นจังหวะที่ได้เปรียบแล้วนะครับแล้วก็ซื้อสร้อยเขียวมาแทนนะครับ ลัมเบอร์อยู่ตรงกลางครับตอนนี้เดี๋ยวรอ creep wave นึงครับอีกสิบสี่วิครับเอ็นดอร์จะเกิดครับ รอครับรอครับ แล้วยีน่าโผล่มาจากทางซ้ายครับยีน่าเลือกที่จะเคลียร์ creep ครับ มี ulti คาไว้ด้วยนะครับตรงนี้ โอ้แล้วยกมารัวๆครับไถมาตรงนี้ครับจิ้มกันต่อครับโอ้โห ยีน่ามีก่อเกิดครับรอนิดนึงครับแล้วไถมาตรงนี้ครับแล้วก็เรียบร้อยครับปิดทางยีน่าไปได้ครับ เอ็นดอร์เกิดแล้วครับตรงนี้ครับเกมบุกถูกหยุดไปแล้วครับเพราะว่า skill เราหมดครับแล้วก็เลือดเรา low กันด้วยครับ ในช่วงของไอเทมชิ้นสุดท้ายนะครับการขึ้นไส้เขียวมานี่ถือว่าดีเลยนะครับเพราะได้ทั้งลด cooldown แล้วก็ได้ทั้ง damage เพิ่มขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าเทนยิ่งเลือดเยอะ damage ยิ่งแรงนะครับ ขโมย creep เยอะมากเลยครับแหม อยากได้เหลือเกินครับตรงนี้เดี๋ยวพยายามตามเพื่อนมาหน่อยครับมาเอา creep ด้วยกันครับ พอตอนนี้ของเราก็ค่อนข้างเต็มแล้วนะครับก็พยายามโซนๆดักๆไว้นะครับให้ไบโอเอาเงินไปนะครับ อีกยี่สิบสองวิครับ Dark Slayer จะเกิดครับ แล้วก็ขายของ sup แล้วก็ซื้อเป็นล้านขึ้นมานะครับเพื่อให้ cooldown เนี่ยไม่ถูก reset นะครับ การขายของเนี่ยจะทำให้ cooldown มันวิ่งต่อนะครับแต่ว่าถ้าหากเราสลับของนะครับมันทำให้ cooldown เนี่ยเริ่มต้นใหม่นะครับซึ่งถ้าหากเรากดสลับปุ๊บเนี่ย cooldown ของร้านนะครับจะเป็นเก้าสิบวินะครับ และในช่วง late game เนี่ยผมแทบจะไม่เปิดตัวบน map เลยนะครับแล้วก็ทางเอนดอร์ครับไปเคลียร์ creep ล่างครับถ้ากับว่าข้างบนมีเต็มที่สี่คนครับระเบิดไฟมาเลยครับจับล่าทางลาวิลครับแล้วก็เรียบร้อยครับ โอเคครับตอนนี้ได้เปรียบเลยครับแล้วก็ทางนาคอสครับไปไล่ต่อที่ทางลัมเบอร์ครับ พยายามถ่ายเข้าไปครับตอนนี้ให้ carry ครับกลับไปตี Dark นิดนึงครับ ไปครับไปครับตอนนี้ทีมเราแทบไม่บอบช้ำเลยนะครับมีแค่แพนด้าที่โดน Dark ตีนะครับ ยืนโซนเอาไว้ครับแล้วก็ได้ทาง Dark Slayer ครับ กลับเข้ากลางครับเคคิปนิดนึงครับ ลัมเบอร์ตรงนี้ครับ ทีมเรามีคนเยอะกว่านะครับแถมมีโล่ด้วยนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็เล่นได้ซ่าหน่อยนะครับ ขาดอย่างเดียวครับคือเราไม่มี flicker แค่นั้นเองครับ แล้วคิกซี่ครับโอ้อย่า skill เข้ามาครับโล่ผมหายหมดเลยครับ แล้วลัมเบอร์ครับ flicker ทุบครับตรงนี้รับ damage เยอะเกินไปครับแต่ว่าเรายังมีสร้อยเขียวครับ ลัมเบอร์ไม่มี ulti ครับตอนนี้ เตรียมเซตก่อเกิดขึ้นมานะครับ
Victory draws near.
อืมและยีน่าครับ ulti เข้าไปครับตอนนี้ damage ของเราเนี่ย สองพันหกร้อย เลยนะครับแรงมากเลยนะครับ โอ้โหโดนยกมาตรงนี้ครับรีบซื้อก่อเกิดเลยครับโอ้โหและไถลัมเบอร์มาตรงนี้ครับแล้วก็เรียบร้อยครับค่อยๆเอาทีละคนครับแล้วจิ้มเข้าไปครับแต่ว่าตอนนี้ไม่มี passive ครับ โอ้โหแล้วลาวิลครับเข้าต่อครับไถเข้าไปครับโอ้โหแล้วลาวิลโดนสวนครับล่วงไปครับ ulti มาตรงนี้ครับแล้วก็เรียบร้อยครับ โอ้ซื้อก่อเกิดแบบคุ้มค่ามากเลยครับเกมนี้ครับ แล้วก็ซื้อไส้เขียวกันมาอีกรอบครับเพื่อเล่นต่อครับ แล้วก็ตอนนี้ทางเลนบนครับ Dark มันจะเข้าครับตีเลือดนิดนึงครับ อีกแปดวิครับมี flicker ครับ คิกซี่ ulti มาเลยครับตรงนี้ วิ่งไล่ก่อกวนเลยครับแล้วทำได้ครับเข้าทางเอนดอร์ครับ ulti มาตรงนี้ครับแล้วก็เรียบร้อยครับ ถ่ายคิกซี่ต่อครับไปก่อกวนเลยนะครับเขาจะได้ไม่มา skill ใส่ทาง Dark ครับ เอาไงดีครับจะตีเราหรือจะตี Dark ครับและยีน่าครับเลือดเหลือน้อยครับเขาก็เสียวๆ ulti ผมอยู่นะครับ Dark นิดนึงเพื่อนเออนั่นแหละครับตอนนี้ Dark ได้แล้วครับ และนาคอยเข้าเฉยครับตรงนั้น จิ้มกันต่อครับไถ่พลาดนิดนึงครับยีน่า skill เข้ามาครับ ทุบมาตรงนี้ครับแล้วไถเข้าไปอีกรอบนะครับเอ้ยและยีน่ารอดครับโอ้แล้วแวนกายครับยิงยีน่าล่วงเลยครับโอ้เอาเรื่องจัดจ่ายครับและกลายเป็น score kill ของเราครับตอนนี้เรา kill ไปสิบแล้วนะครับตอนนี้ก็กลายว่าตายทั้งหมดสามทางนะครับ โอ้โหเกมนี้ครับคลิกมาแบบนี่สุดจัดเลยครับ ถ้าเกมนี้แพ้นี่ผมกำหมัดเลยเนี่ย <laughs> รอรีเลือดนิดนึงครับ แล้วก็ขายของซับทิ้งครับแล้วก็ซื้อล้ามาอีกรอบครับแล้วก็เตรียมสลับของอีกครั้งหนึ่งครับ ไวโอว่าคิกซี่จบแล้วครับ <laughs> ช่วง late game คิกซี่เอ่อไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่นะครับแต่ช่วงต้นเกมเขาถือว่าเดินเกมได้ดีมากๆเลยนะครับ ตีเข้าไปครับ กดสลับล็อกชิลขึ้นมาครับล่อทุก skill แล้วครับตอนนี้ ลัมเบอร์มาลึกเกินไปครับลุยกันต่อครับ ลัมเบอร์นี่มาค่อนข้างลึกเลยนะครับแล้วพันเข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับ โอเคครับโอ้โหล่อ skill แบบหมดทุก skill จริงๆครับ เตรียมไปอีกรอบนึงครับ <laughs> อ่า ไปเรียบร้อยครับตรงนี้จบเกมครับโอ้ย เสียว <laughs> เกมนี้มันจัดเลยครับเล่นแบบสุดฝีมือมากเลยเกมนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสกอร์กันนะครับ ก็เป็นเกมเมลังคอนนะครับสิบหกดาวไปสิบเจ็ดดาวนะครับก็ได้เป็นเหรียญทองแท้งไปนะครับ โอ้รับ damage ไปถึง สองแสนหกหมื่น เลยนะครับรับเยอะมากเกมนี้
ดินแดนแห่งนี้
แต่เกมนานด้วยแหละ กดไลค์ให้ทุกคนครับใจสู้กันเด็ดขาดมากครับแพนด้าก็เล่นดีนะช่วงหลังเขาก็กล้าเข้าดีนะครับ ในส่วนของไอเทมนะครับก็ชื่อทานนะครับก็จะเป็นไส้เขียวนะครับก็ทำ damage ไป สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็รับ damage ไปทั้งหมด สามสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะส่วนของ thane นะครับถ้าหากใครอยากหา roam ดีๆตัวนะครับก็แนะนำ thane เนี่ยนะครับเล่นได้เกือบทุกเกมเลยนะครับจิบมาแบบมั่วๆยังได้เลยนะครับก็ลองไปฝึกเล่นตามมาดูแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow.